พอได้เป็นอาหารแล้วก็เป็นเมนูเฮาเนาะครับเนาะ ถึงเฮาบ่ได้ขายเฮาก็ได้กินครับพี่น้องบ่าวนองว่าเฮ็ดแล้วบ่ต้องห่วงการตลาดครับผม เพราะว่าตั้งแต่เฮาเฮ็ด เริ่มแรกอย่าเพิ่งคิดว่าเฮาสิไปขายไสเนาะพี่น้องเนาะให้เฮาเลี้ยงไว้ได้กินก่อน พอเฮาได้กินแล้วเฮาก็จะแนมเห็นตลาดเอง เฮาได้กินปึ๊บ เหลือกินเฮาก็จะได้ขายพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าคือเก่าครับผม มาเบิ่งครับข้างหลังของบ่าวนองนี่ก็ นี่ มะม่วงกำลังเริ่มสิใหญ่แล้วครับผมมะม่วงเนาะครับเนาะ บรรยากาศดีแฮงครับผมข้างหลังครับผม เลย เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตคือเก่าเนาะครับเนาะเลาะชมสวนคือเก่าครับผม ไปเบิ่งเลยครับผม เราก็จะเลี้ยงไก่ไว้นำแหน่ครับพี่น้องนี่ครับไก่พันธุ์ของบ่าวนองนี่สองตัวนี่ก็ไข่คู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มื้อละสองหน่วยนะครับเนาะเบิ่งเลย เหลือสองตัวครับผมก็สิมีไก่แก่แหน่ ไก่น้อยนะครับเนาะกำลังออกใหม่ หุ่นหลายตัวเลยครับพี่น้องไก่ บ่าวนองก็เหลือไว้พอได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ เวลาเพิ่นใหญ่มาแพร่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ มาเลยครับผมมาชม ปลาครับผมเบิ่งบ่าวนองพาพี่น้องมาชมเบิ่งปลา ทับทิมนะครับเนาะครับเพิ่นท่า จะรอจะแลอยู่พี่น้องเพิ่นท่ากินอาหาร นี่ พาพี่น้องมานั่งอยู่เถียงนาน้อยนะครับเนาะตรงนี้ก็จะเป็น เถียงนาน้อยพอได้ชมเบิ่งปลาเฮานี่นะครับผม ก็จะให้ค่ากันไปนำแหน่อาหารเม็ด กับอาหาร นี่ กับลำครับผมก็จะเอาสมกันเนาะครับเนาะพอได้ให้เพิ่นกิน เราก็จะเอาต้นกล้วยลงนำแหน่ครับผมเวลานะเพิ่นก็สิพากันตอดกินเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากบ่าวน้องเอาน้ำมาตืมใส่เด้อพี่น้องเด้อตืมใส่แหน่แล้วครับผม นี่ปลาก็เริ่มพูนครับพี่น้องเบิ่ง มาหลายแฮงครับผมแซวๆครับ มาเบิ่งปลากดเหลืองครับพี่น้องเบิ่ง ปลากดเหลืองเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆ นี่ครับเบิ่งแถวริมฝั่งเลยพี่น้อง ปลากดเหลืองพุ่นครับเบิ่ง ปลากดเหลืองนี่ก็ตัวใหญ่แหละพี่น้อง ก็บ่ได้ตึกแหให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเบิ่งครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าบ่าวน้องจั่งจะพาพี่น้องมา ตึกแหเบิ่งว่าขนาดเพิ่นสิใหญ่ขนาดใดแล้ว นี่ พู้นครับ เพราะว่านี่สิไป ใกล้เพิ่นบ่ได้เลยพี่น้องเพิ่นไวแรงเนาะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศข้างหนองสาเฮาครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม เลย พูดพี่น้องเบิ่งครับผม สวนเฮานะครับเนาะ กำลังจะเขียวขึ้นจักหน่อยครับเฮาก็เริ่มจะ ปลูกต้นไม้ใส่นำแหน่นะครับเนาะ นี่ มาโซนทางนี้ ของกินเพิ่นก็ ห้อยอ่อนตอนอ่อนแต้นอยู่พี่น้องเบิ่งครับ ปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยครับผม ผสมประสานกันไป พูดครับ ทางพุ่นก็จะเป็นต้นบักงิ้วครับผม เราก็จะ นั่งอยู่มุมเถียงพี่น้องครับเนาะทางเทิง นี่เห็นต้น งิ้วพี่น้องพูนครับ อากาศดีครับผมยามมื้อเช้า เบิ่งปลา ปลาเพิ่นก็มา ถ้ากินอาหารจะรอแจแลอยู่ครับพี่น้อง เราก็จะเอา ลำครับผม ลำผสมกันเนาะครับเนาะ ผสมกันกับอาหารครับผมกับเม็ดอาหาร เป็นตาเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งครับ เพิ่นก็ท่ากินจะรอจะแลอยู่ครับผม แต่ว่าก็สิมีพวก ปลา บ่อนี่สิเป็นบ่อปลารวมครับผมบ่าวน้องก็เอามาปล่อยไว้เนาะครับเนาะ ได้พาพี่น้องเข้ามา ชมนี่แหละครับผมเนาะครับเนาะ ขนาดความกว้างของบ่อนี่ก็อยู่ประมาณ10เมตรเด้อครับเด้อ ความยาวนี่12เมตรครับผมแต่ละบ่อของบ่าวน้องนี่จะบ่เท่ากันเนาะครับเนาะ สิขนาดบ่เท่ากันครับผม พูดครับพี่น้องเบิ่ง ซูมเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ เราจะเบิ่งปลาใกล้ๆเราก็มานั่งเล่นอยู่เถียงนาน้อยของบ่าวน้อง โซนทางนี้แหงนขึ้นไปครับพี่น้องก็มีของกินแล้วนี่ มะม่วงกำลังงามเลย โซนทางนี้ครับผม มะม่วงมะม่วง เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะชมสวนคือเก่าครับผม ไปย่างเลาะเลย มาเบิ่งโซนทางนี้ครับพุดเต็มครับของกินข้างบ้าน ของกินข้างบ้านเรา นี่ ปลูกไว้ก็พอได้อยากได้กินแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งบักม่วงเนาะครับเนาะนี่ มะม่วง ครับเบิ่ง กำลังหน่วยจะ เป็นตากินเลยครับพี่น้อง นี่ โซนทางนี้เนาะครับเนาะ แหงนขึ้นไปข้างบน ก็มีบักบวบครับพี่น้อง บวบเพิ่นก็ ว่ายแล้ว เดี๋ยวจะให้พี่น้องมาเบิ่งโซนทั้งตีนำแหน่ หมักม่วงน้อยครับผม หมักม่วงน้อยนี่เต็มอยู่พี่น้องเบิ่งครับ ม่วงน้อย เป็นหมักม่วงบายโบกบ้านเฮาเนาะครับเนาะเป็นหมักม่วง โบราณ แต่ก่อนครับ หากินยากครับพี่น้อง เบิ่งหน่วยเพิ่นครับ พูดครับ หอยโอนโตดเอ็นเตนอยู่พี่น้อง เพราะว่าบ่าวน้องซูมเข้ามา ไกลเติบนะครับเนาะ พูดครับให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ ก็จะหันหลังกลับมาเฮาก็จะมีแต่ของกินครับอาหาร ของกินเต็มบ้านเต็มสวนเลย นี่จะให้อาหาร ปลา นี่แหละครับผมความสุขของเฮากะ อยู่ข้างบ้านครับผมเนาะ หาอยากหากิน นำไร่นำสวน คุมื้อนี้บ่าวน้องก็มาอยู่นาก็บ่ได้เข้าบ้านจักเที่ยเลยครับ เพราะว่าก็อยู่นาแล้วก็ มีของกินง่าย เวลานั้นเราก็หาอาหารกินได้ง่ายๆครับตามสวนตามไร่เราปลูกผักปลูกหญ้าขึ้นมาไว้ พอได้ท่ากินล่ะครับพี่น้อง เป็นอาหารเป็นเมนูเรา นี่ อยู่ส่ำนี้บ่าวน้องก็ว่ามีความสุขแล้วครับผม พูดครับเพิ่นลอยกินอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ แต่ละคนเป้าหมายจะบ่คือกันครับพี่น้องเฮาก็สู้ ไปเนาะครับเนาะผู้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็สู้เอาครับผม เพื่อเวลานั้น เฮาสู้ตอนนี้เวลาแก่โตมาเฮาก็จะได้มาอยู่บ้านเฮาเนาะครับเนาะ เฮาก็หาเงินเก็บเงินไว้เพื่อเฮาจะ เวลาเฮาอายุหลายแล้วเฮาก็พอได้สร้างไว้นำแหน่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะบ่ได้อยู่กรุงเทพตลอดครับผมเฮาก็เฮ็ดไว้อย่างละเล็กละน้อย ผสมประสานกันไปเวลาเฮาจะมาอยู่บ้านเฮา นี่ครับเฮาก็มาต่อยอดเอาเนาะครับเนาะก็คอยเฮ็ดเอาพี่น้อง คุณครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องพระอาทิตย์ ขึ้นแล้ว เบิ่งเลยครับ ประมาณ6 โมงกว่านะครับเฮาปลูกไว้มีต้นกล้วย ต้นกล้วยนั่นครับ 3-4 ต้นนั่นก็มีเครือเบิดคุต้นเลยครับพี่น้อง นี่ครับกอหนึ่งนี่มีอยู่2เครือครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องปล่อยเพิ่นแตกออก 3-4 ต้นนะครับเนาะเพื่อเราจะได้ให้เป็นอาหาร ปลาเฮานำแหน่เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับเนาะ พู้นพี่น้องเบิ่งเป็นตาเบิ่งแฮงเด้อครับเด้อ ปลาหลายครับผมกำลังเอามาเลี้ยงวางช่วง นี่แหละครับดำนาแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็เอาเพิ่นลงมาปล่อยเลยครับ พู้นครับปลาสวายปลาสวาย ปลาเทโพนะครับเนาะอยู่นำกันเบิดนี่ สวายเทโพ ปลานวลจันทร์ ปลาจาระเม็ด นี่ครับอยู่ในนี่นวลจันทร์จาระเม็ดตะเพียนนะครับเนาะบ่าวนองก็เอามาปล่อยไว้ปลาบึก ปลาบึกก็สิเหลืออยู่ประมาณ2โตครับผมเพิ่นออกเบิดแหน่ พุ่นครับอุ้ยปลาสนทั้งพุ่นครับพี่น้องอยู่มุมเถียงนาน้อยบ่าวนอง นี่ครับเถียงนาน้อยที่บ่าวนองพาพี่น้องนั่งเบิ่งว่าหั่นเนาะครับเนาะนี่พอได้นั่งชมปลาเฮาครับผมข้างหน้า โซนทางนี้บ่าวนองก็จะเฮ็ดไว้ ทางนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านเนาะครับเนาะ นี่ครับผมบ้านบ่าวนองก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ ทางเข้าอยู่ทางนั้นครับผมหนทางนะครับเนาะทางก็บ่ไกลครับพี่น้อง ก็เข้ามานี่ก็ประมาณ50เมตรแหละพี่น้องเข้ามาเห็นของบ่าวนองเนาะก็เข้ามาเห็นสวนของบ่าวนองจะ เฮ็ดไว้ข้างบ้านครับพี่น้อง จะปลูกต้นไม้ไว้รอบบ้านนี่แหละครับผมพอได้เป็นร่มเป็นเงาเนาะครับเนาะ นี่โซนทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็ เลี้ยงกบไว้นำแหน่ นี่เฮ็ดป้ายขึ้นใหม่นะครับเนาะ พอได้ย่างเป็นซุ้มเข้ามา ทางพู้นก็สิเป็นบ่อปลาสวายครับผม เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อปลาสวายอีกเนาะครับเนาะเราเบิ่งบ่อปลารวมก่อน มาเบิ่งหอยเชอรี่นำแหน่ครับผมบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งจักเที่ย หอยเชอรี่นี่ครับเอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่ช่วง เพิ่นลงแพนะครับเนาะบ่าวนองก็เอามาปล่อยไว้นี่ครับพี่น้อง เป็นอาหารก็คือใบกล้วย จะมีต้นกล้วยนะครับเนาะเราก็สับๆๆลงพอได้ให้เพิ่นกินครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายครับผมหอยเชอรี่ เป็นพันธุ์เชอรี่นาเราเนาะครับเนาะ พี่น้องหลายคนก็จะว่า เป็นเชอรี่สีทองบ่แม่นครับผม บ่าวนองเลี้ยง พันธุ์พื้นบ้านเราครับเพิ่นก็สอดมานี่พี่น้องจะมีหอยเชอรี่สีทองนำเนาะครับเนาะ เบิ่งเลยจะมีหอยเชอรี่สีทองนำ เอามาเลี้ยงไว้ตั้งแต่น้อยๆเด้อพี่น้องเด้อรุ่นน้อยๆพี่น้องก็จะเห็นหลายคน บ่าวนองไปเอาอยู่ แพลี นี่ครับผมเพิ่นลงแพนะครับเนาะเราก็เอามา ปล่อยลงในหนองสาเราก็สามารถเป็นอาหารเราได้เวลาเราอยากกินก้อยหอยนี่ ก็บ่ยากครับผมมาเอานี่เลย เราเลี้ยงไว้แล้ว ผู้เบิ่งปลาปลาก็เป็นตาเบิ่งครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม คือเก่านี่พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นเลย บ่าวนองก็เฮ็ดอยู่สวนบ่าวนองนี่แหละครับผมเนาะ พอได้เบิ่งได้แยงอยู่สวนเราเฮ็ดบ่หลายครับพี่น้องแต่ว่าเราก็ มีกินมีอยากเนาะครับเนาะนี่มาพามาเบิ่งสวนทางนี้นำแหน่ หมุนมาเบิ่งฝั่งทางนี้ครับนี่ก็จะเฮ็ดอยู่ห้าบ่อเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะเฮ็ดห้าบ่อ อยู่นี่แหละครับผมก็พอได้เบิ่งได้แยง ส่วนทางนี้เราก็จะปลูกมะเขือเทศนำเนาะครับเนาะ นี่ มะเขือเทศเราก็ดกเด้อพี่น้อง ดกบ่ค่อยครับผม พอได้เป็นใส่ส้มตำ ตำบักแตง นี่ครับ เราก็หาบ่ยากเลยครับนี่ อยู่นี่บักนาวก็ปลูกไว้แล้ว นี่บักพริกก็เก็บอยู่ข้างๆนี่พี่น้อง บักพริก ได้พริกอยู่นี่ นี่มาเลย กำลังป่งกำลังออกครับผม ปลูกใส่กระถางนี่ก็ดีพี่น้อง บักพริกเนาะครับเนาะ พริกขาวเนาะครับเนาะ ส่วนทางนี้ปลา โอ้ นี่แนมขึ้นมานี่ก็เป็นผักอีหล่ำครับพี่น้อง ผักอีหล่ำบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ก็นึ่งใส่ปลา นึ่งใส่ปลา มีผักอยู่นี่ก็บ่ยากเลย อย่างละเล็กละน้อย ผสมผสานกันไป พอได้อยากกินนำสวนเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับ พอได้เบิ่งได้แยงครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะชมสวนยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเบิ่งบ่อปลารวม เฮาก็มาอัปเดตเบิ่งปลากดเหลืองนำครับพี่น้อง นี่ เพราะว่าหลายคนเพิ่นก็อยากเลี้ยงปลากดเหลืองนะครับเนาะ บ่าวนองก็เลี้ยงทดสอบให้แล้ว อู้ ปลาบึกพี่น้อง ปลาบึกก็ขึ้นมาเด้อครับเด้อ ปลาบึก นี่ครับ เติมน้ำเข้าไป น้ำเพิ่นใสขึ้นมาอีก ปลาเฮาก็เริ่มหลายแล้วพี่น้อง พู้นเบิ่งเลย ปลาจะแนมเห็น ปลานิลก็ตัวใหญ่พี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆ ปลานิลก็ตัวใหญ่แล้ว ปลาดุก ปลานิล นี่ครับ เพิ่นก็จะพากันขึ้นมากินแซวๆเลยเนาะครับเนาะ บ่าวนองพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วครับผม มาชมบรรยากาศสวนเฮายามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ พี่น้องก็คอยเฮ็ดเอาครับผม อย่างละเล็กละน้อยผสมผสานกันไป พอได้เป็นอาหารแล้วก็เป็นเมนูเฮาเนาะครับเนาะ ถึงเฮาบ่ได้ขายเฮาก็ได้กินครับพี่น้อง บ่าวนองว่าเฮ็ดแล้วบ่ต้องห่วงการตลาดครับผม เพราะว่าตั้งแต่เฮาเฮ็ด เริ่มแรกอย่าเพิ่งคิดว่าเฮาสิไปขายไสเนาะพี่น้องเนาะ ให้เฮาเลี้ยงไว้ได้กินก่อน พอเฮาได้กินแล้ว เฮาก็จะแนมเห็นตลาดเอง เฮาได้กินปุ๊บ เหลือกินเฮาก็จะได้ขายพี่น้อง เฮาก็จะแนมเห็นตลาด พี่น้องเห็นเฮาเลี้ยงแล้ว เพิ่นก็จะแวะเข้ามาเล่นนำเฮา แล้วก็เข้ามาซื้อเนาะครับเนาะ นี่ครับผม บ่าวนองว่าเฮ็ดไว้จั่งซี้ ถึงเฮาบ่ได้ขาย เฮาก็ได้กินครับพี่น้อง ก็ได้เป็นเมนูเฮาเนาะครับเนาะ เวลาเฮาอยากกินปลา เฮาก็นี่ครับผม เฮาก็มาตึกเอาเลย บาทเดียวนี่ กินบ่เบิดครับพี่น้อง เลี้ยงไว้ แต่ส่วนมากก็นี่ครับผม เลี้ยงไว้พอได้เป็นเมนู เป็นอาหาร เป็นตาเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งแล้วก็มีความสุขครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาชมสวนแล้วเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองแหน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ